อาจจะ scav
พี่เบย์เย็บเสร็จอยากมาเย็บในตู้นี่
เสร็จแล้วเนี่ยกูไปไปพันแผลในใต้รถไฟก่อน
เออ
เฮ้ยยิงอย่างนี้คน
ผลปะ
ถ้ายิงอย่างเงี้ยคน
โอ้กำลังเดินเข้า
พันแผลก่อน ข้างหลังตามมาแล้ว ปะใหม่
ผมผมกำลังเข้าตู้คอนเทนเนอร์
ตายไส้สัตว์
คนอยู่ข้างบนพี่มันเมื่อกี้มันเหยียบเหล็ก
เอ๊ะ
อ่า
โดดลงมาแล้ว
มันโดดนี่
ใช่ สองตัวครับ ช่วยกูด้วย
ตายหา
มันตายตัว
ได้พี่พี่จิ๊บดูให้อยู่
กูพันแผลอยู่ใต้รถไฟนี่นะกูกู
เออ
ครับครับพี่ครับครับ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างในพี่มันยังไม่ออก
มันอยู่ข้างใน
มันตายไปตัว
ตรงไหนอะ
ไม่รู้เลยพี่
ข้างบน
เฮ้ยข้างบน
ตาย
นี่ตัวตัวตัวขี้เนี่ย
แหมโดดลงมาอย่างเท่ โดดลงมาทำไมก่อนทางเนี้ย
มันจะมีอีกนะไม่รู้ว่ะ
ไปพร้อมแล้ว
ใครเหยียบยา เพื่อนเหรอ
นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ผมโหลดลูกครับ
เข้าไปแล้วเหรอ
ยังผมอยู่ข้างคอนเทนเนอร์แดงยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าข้างในยิงได้เลย
เข้าไปแล้วเหรอ เออเออ
ยังอยู่ในโบกี้อยู่
เอ้าเหี้ยสัตว์เอ้ย
กระเป๋าพี่กระเป๋าเกาะเกาะ
เหมือนใช่
<laughs> พี่เบย์เอาอีก
<laughs>
มันไม่มีหัวมันไม่มีหัวเฉย
แล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
ก็ลองลองลองเข้าข้างหน้ามาเด แล้วดูตรงบันไดสว่างอ่ะ
เกาะเกาะไม่อยู่อ่ะพี่
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
จริงเช็คดูครับ เอามาแต่ไม่ได้ใช้ ห้องปืนเคลียร์ครับ
น่าจะเคลียร์หมด
ห่างเคลียร์
ฟาร์มไปแล้วเลย
กำลัง
มันเอาไปแล้ว
อันไง
เนี่ย
เรียบร้อย
สองตัวเนี้ย
เต็มกระเป๋าแล้วมั้ง
หลังดอมมา
ใกล้เลย
อยู่ในพุ่ม
คนคนคนสองคน
ตรงไหนอะ
หลุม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 
หลุมหลุมสองคน
เนี่ยไป
ผมอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ผมอยู่ตู้คอนเทนเนอร์
เอ็ดไป
โอเคโอเค
เจ็บเจ็บเจ็บ
ที่มาซ้ายนะ
เออออกซ้ายไป พี่ไปด้วย
ผมออกรั้วนะผมออกรั้วมา
เอาเลยเอาเลย
เนี่ยลงหลุมไปจิ๊บ
ตายตัว
ตายตายหนึ่ง
พี่เนตไปหลุมพี่เนตไปหลุม
เดี๋ยว ผมหน้าเบอร์อยู่
หลุมไม่มีหลุมไม่มี
มันอยู่รั้วแล้วมันอยู่ถังนอนแล้วตัวหนึ่งอ่ะเห็นเดินไปนะ
อ่าเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินผ่านหลุมไป
เนตไปทางแถวสามเหลี่ยม
ผมพันแผลนอกรั้วอยู่นะ
เฮ้ยเน็ต
ไปรูดยาววะ
ตรงไหน
ข้างๆหลุมเนี่ย ไปควักเนต
ทางหลุมผมด้านนอกอ่ะผม
โอเค
อ๋อดี
ปล่อยไปแล้ววะ
อืมโอ๊ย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 
โอ้ไม่โดน
ตายตายตาย
ว่าเจอโอเค
โอเค กลับไปใต้ทั้งสองนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
แคป แคปสแคปยิง
ไม่รู้
ทำไมปืนเสียงนั้นนะโป้งโป้งอะไร
แคปยิงจิ๊บนี่แหละ
โอ้โหยี่สิบเอ็ด
เนื้ออย่างใหญ่
<laughs> เนตขู่ไปงั้นนะ ไปออกดีกว่า
เฮ้ยนั่นไง
อะไรอุ้ยกูตาย มัน
ไม่ตาย
ตรงไหนวะ
สัตว์เอ้ย
วิ่งทะลุไปละวิ่งทะลุคอนเทนเนอร์ไปละ
เดี๋ยวไปดักตรงรูแตกศพ
ไอ้สัตว์ทำไมต้องเลือกกูด้วยวะ
ไม่ต้องออกก็ไม่ต้องออกอะ
แม่งนั่งกลางสามแยกเลย
เหี้ย ห้าหกเอหนึ่ง
น่าจะอยู่กระเป๋า
ประมาณนั้นแหละ
ใช่
ที่อยู่ตรงแตกศพอะ
โอเค
เดี๋ยวเน็ตไปตรงกระเป๋า
เฮ้ยซ้ายมาสแคปมั้ง
ต้องอย่าให้มันวิ่งเข้าพยาบาลได้อะ
เออเออสวยยิงมันไอ้เหี้ยเออไอ้สัสสแคปมันยิงกูไอ้เหี้ย
มันตายยัง
ยังมายังมายิง scav เมื่อกี้นี้
อ๋อพี่พี่ใกล้มาแล้วทั้งนั้น
ผมปาระเบิด
พี่อยู่ในคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์แล้วนะ
อ้าวโอเคผมไม่ปาละ
เอ้ยมันหายไปไหนวะ ตายมันตาย
โอเค ศัตรูตายแล้วคุณเจฟ
ไปออก
ปืนนี้มันยิงช่วยพี่เบย์ไม่ทันเนี่ยแล้วต้องเปลี่ยนปืนใหม่
<laughs> ปุ๊บก็ว่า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 
เฮ้ยนั่นใครเอฟ
เฮ้ยนี่ไงแม่งบอกเฮ้ยนี่ไง
<laughs>
ดีแล้วมันไม่ยิงผมกลางอากาศก็ดีเท่าไหร่แหละ
ไงมันเลือกยิงพี่เบย์ไง
เหี้ย
<laughs>
คิดว่ามันจะเอาไอ้ฟาด
มันจะเอาไงพี่มันจะเอากระเป๋าพี่นั่นแหละ
<laughs>
เนี่ย
โบกี้พี่
อ๋อ
ไปแม่ปะ
โอเค
อุ้ยอ๋อ บนสร้างสามขึ้นมาแล้วสองตัว
เอา
เหี้ย
ตาย
โดนข้างโดนข้างหลังเหรอ
เออ
เข้าด้านหลังเหรอ
มา ใช่ใช่มาจากทางไอ้รถไฟอ่ะ
ไม่เป็นไรมันปะออกไม่ได้หรอก
จิ๊บอยู่ฝั่งไหนอะ
จิ๊บอยู่กล่องอาหาร
มันในสว่าง โอ้โห
เฮ้ยยิงติดหิน
เดี๋ยว มันติดได้ยังไงวะ
ก็จริง
ออกมาละ
มาทางไหนพี่
น่าจะข้างหน้านะ
เน็ตเหรอ
เออตรงนั้นแหละ แล้วมันเน็ตมาหากู
หลังกาลาดอะพี่
พี่อยู่หลังกลาดคอนเทนเนอร์สองชั้น อุ้ย กูตายเหมือนสร้างสองนะ
เนาะ
สร้างสองมา
ส่วนพี่โออยู่โบกี้ใช่ไหม
โบกี้
เวลเก้านะตัวที่ยิงกู
ใช้ลูกอะไรพี่
เฮ้ยไปมันไปหลังขลาดแล้วเฮ้ย
ปล่อยมันพี่เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวผมยิงให้ มันใช้ลูกอะไรยิงพี่
เวิร์ก ตกเวิร์กเหมือนมีด้วย
ใช้พี เอส ลูกลูกโมซิน
ตกรถใช่ป่ะพี่
อ๋อ
ใช่รถอะใครวะ
มัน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 
ตรงเวิร์กตาย
อยู่ พยาบาล
ตรงรถตาย เหลือไอ้ตัวที่ยิงชิปอะ อยู่ตรงคอนเทนเนอร์สองชั้น
อ๋อมันมันมาตรงไอ้นี่แล้วเหรอหลังกาลาดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ อุ๋ยอยู่ไหน
อยู่หน้าหลุมหน้าพยาบาล
เออตรงเน็ตนั่นแหละใครเน็ตวะ
วิเนตวิเนต
ตรงนั้นแหละ งั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวเคลียร์สร้างสร้างสามก่อน เข้าละ
ให้ให้คนอุ๋ยไปช่วยไปเติมอ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรอุ๋ยรอไหม รออย่าให้ตัวนั้นไปไหน มันอยู่ข้างบน ฝั่งบันไดสว่าง
ตรงไหนพี่
มึงกูตาย
ตายปะ
โอ้
กูตายกูตาย อยู่ข้างบน
ไปคุณอุ๋ยเหลือเราสองคนละ
อ๋อไอ้ตัวนั้นตายแล้ว
แบงค์
ตายสองตัวเลยข้างนอกอะเหลือตัวเดียว
อ๋อโอเค
สวนกับเราออกมาหรือเปล่านะ
เข้าไปแล้ว scav วิ่งเข้าไปแล้ว scav วิ่งเข้าไปแล้วมึงตายแน่
ฆ่า ฆ่ามัน
เอา
เหรอ
ไป เอา
ลงแล้วกูลงแล้วลงแล้ว
อุ้ย
แอบด้วย
โอ้ของแหล่งไปแล้วนะพี่คิดว่ามันเปิดจะวิ่งออก
โอ้
นี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไอ้ตัวนี้ตายแล้ว
ตายตายยัง
ตายแล้ว
ชื่อมันคุ้นๆนะพี่โอ
ลงนอนนั่นน่ะ
ไปลงนอนไป คนคนตายแล้ว เจ็บเจ็บ
เออหาเลยแล้วแหละไปเล่นแล้ว
นี่เหรอ
ตายตัวหนึ่ง
ตายตายตายข้างในตาย
มีว่า
เอ่อจิ๊บอยู่ตรงซอก
ตรงลานจอดรถ
เอาไม่ตายเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์ดอมสามนะ
น่าจะแหละ ไม่รู้ว่าตัว
ใครวิ่งอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
ตายสัตว์กูคิดว่าจิ๊บเดินมา
มีเสียงรูแตกศพพี่วิ่งเข้ามาแล้วพี่
วิ่งเข้าทางไหน
วิ่งเข้ามาตรงๆเลยพี่
อ๋อมันนอนตรง
อุ๋ยใครอยู่อ่ะ
มันนอนตรงศพอยู่เลย
อุ๋ยอ่ะที่เดิมเลย
มันร้องมันร้อง
ตายตายตาย
พวกดาดฟ้าป่ะ
ตายตายตาย
ตายตาย โดนยิงไกลๆโดนยิงไกลๆ
ดาดฟ้ามันไม่รู้ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่า
สอง L ปาปาชา หมวกเหลือสิบแปด
ลิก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 ตายเลย
อะไรนะ
ฮะ
พี่โอตาย
ที่เดิมตรงที่มันตาย
อ๋อมันตาย
มี